สวัสดีครับ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ข้อยอดฮิตนะครับของ Equilibrium of Rigid Body ใน 3 มิติ ทุกท่านครับ ทุกท่านก็คงจะเคยเห็นกันอย่างคุ้นชินแล้วสำหรับข้อนี้นะครับไม่ว่าจะเจอกันในห้องก็ดี หรือบางทีอาจจะเจอกันในข้อสอบก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็เป็นข้อที่ดีครับ เป็นข้อที่ดีสำหรับการใช้ในการวิเคราะห์และคิดคำนวณการมอง step ของการคิดหาคำตอบของ Equilibrium of Rigid Body ใน 3 มิติ ทุกท่านครับประเด็นของมันก็ยังเป็นประเด็นเดิมๆ เขียน Free Body Diagram ให้ครบและเข้าสู่สมการ ไอตัว sigma F นั้นก็ต้องมีค่าเท่ากันกับ0ถ้าสมดุลจริงๆ อยู่คลิ่งนิ่งไม่เอ็นไปไหน ก็ต้องมีสมดุลตะกับมันไม่เกิดการพลิกปึ๊บพลิกบับสมดุลโมเมนต์ก็ต้องมีค่าเท่ากันกับ0ซิกมาโมเมนต์มีค่าเท่ากันกับ0เราทราบกันดีแล้วว่าครับ I เนี่ยก็ต้องมีF เนี่ยมันก็ต้องมีทั้งแนวแกน I แนว J และก็แนว K ส่วนโมเมนต์คือ R cross กันกับแรง F R คือนะครับลากจาก position vector ลากจากจุดนะครับที่เรา take moment ไปหา line of action ของแรงที่เราต้องการหาโมเมนต์นะครับแล้วแรง F ก็คือแรงที่เราต้องการ ก็จะมีออกมาคือ 3 component คือ I นะครับ J K ดังนั้นตัวแปรที่เราไม่ทราบมากที่สุดก็จะอยู่ที่ 6 ตัวสำหรับ Engineering Statics สำหรับเรื่องนี้ ประเด็นที่สำคัญครับ ประเด็นที่สำคัญตัวต่อมาคือต้องเขียน Free Body Diagram ให้ครบ ไปดูต่อครับ ก่อนจะไปเขียน Free Body Diagram ต้องรู้ก่อนว่า Support Reaction นั้นมันเป็นชนิดไหน ก็แน่นอนล่ะนะครับ โจทย์ก็จะบอกมา อย่าลืมนะครับว่า the sign ตัวนี้มี mass เท่ากับ 100 กิโลกรัม ผมเน้นย้ำเลยว่า บ่อยครั้งที่มีคนผิดคือไม่เปลี่ยน 100 กิโลกรัมเป็นนิวตันเวลาเอาไปคิดหาแรง ผิดตั้งแต่ต้นนะครับ ผิดตั้งแต่concept แรก อ่ะใจเย็นๆ Keep in mind ครับนะครับ พิจารณาว่าอันนี้มันคือ 100 กิโลกรัมนะ และมันก็มีลงไปที่ mass ที่จุด G นะครับ mass ที่จุด G เห็นอยู่กันทนโท่ Determine นะครับ determine x y z component ของ reaction ที่เป็น ball and socket ที่ joint A ครับ และก็ tension ของเส้นเชือก BC และก็ BD ทุกท่านครับ ถ้าเป็น support ในลักษณะนี้นะครับ เราก็พิจารณา ถ้าเกิดเป็นตัวที่เป็น tension BD กับ BC เรารู้แล้วว่า ไอ้ตัวเส้นเชือกรับแรง tension มันต้องออกจากจุดที่เราสนใจไปถึงจุดนะครับ จุดอีกจุดหนึ่ง ก็คือลากจาก B ไป D ลากจากนะครับ B ไป C เชือกรับได้เฉพาะแรง tension ลองดึงเชือกดูครับ จุดที่เราสนใจกำลังจะถูกเชือกตัวนี้ดึงออกไป นี่คือ reaction force ที่เกิดจากตัวเชือกเป็นแค่ tension ตัวต่อมาผมขออนุญาตซูมเข้าไปดูใกล้ๆ จะได้เขียนพิกัดด้วยนะครับ ช่วยในการเขียน force vector ขออนุญาตซูมไปดูใกล้ๆ อีกตัวหนึ่งที่โจทย์บอกมาคือที่ point A เนี่ยเป็น ball and socket เขียน free body diagram ก็ลบเขาออกไปซะนะครับ ออกไปจากสารระบบนะครับ แล้วก็เขียน ออกมาว่ามัน support ที่จุดนี้มีนะครับมีอะไรต่อต้านการ เลื่อนที่บ้างให้นะครับ reaction เป็นในลักษณะใด เมื่อเป็น ball socket เหมือนก้อนกลมๆนะครับและก็ล็อกหัวอยู่ ดังนั้นมันก็คลวงได้ เหมือนก้อนกลมๆนะครับกระดูกกลมๆที่ถูกไอตัวกระดูกของเราล็อกอยู่เป็น ball socket มันก็เลื่อนได้เลื่อนได้ไปกลมๆนะครับสามารถคลวงได้ เนื่องจากการคลวงหมุนทาง x ทาง y ทาง z ได้ แสดงว่าไม่มีโมเมนต์ครับไม่มีโมเมนต์นะครับที่ A โมเมนต์ที่ A เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0 ไม่มีโมเมนต์ที่ A แต่เมื่อเป็น ball and socket เหมือนก้อนกลมๆนะครับก้อนกลมๆอยู่ใน socket ball อยู่ใน socket มันก็ไม่สามารถเลื่อนที่ได้ แสดงว่า support ชนิดนี้ป้องกันการเลื่อนที่ทั้ง 3 แกน ทั้งตัวที่เป็นแกน x นะครับและตัวที่เป็นแกน y และก็จะตัวที่เป็นชี้ขึ้นคือ react คือป้องกันการเลื่อนที่ในแนวแกน z ด้วย เวลาเขียนออกมาใน free body diagram นะครับก็เขียนให้มันเป็นบวกก่อน ดูแกนให้ดีครับ อันนี้ออกมาก็กลายเป็น ax ฝั่งนี้ออกมาครับ ออกมาก็กลายเป็น ay และก็ป้องกันการเลื่อนที่ az เขียนเป็นบวกให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวตอนที่มันไม่เป็นบวก มันจะเป็นเครื่องหมายลบในตอนที่เราคำนวณเอง โอเคครับ ตัวต่อมาที่เราอยากรู้จักก็คือว่าพอเขียนนะครับทุกท่านนะ ปกติแล้วเนี่ยนะครับเวลาเขียน free body diagram เนี่ยทุกท่านก็ต้องเขียนเป็นโครงสร้างเล็กๆ อยู่อีกแผ่นหนึ่งนะครับ เนื่องจากเทคโนโลยีมันเอื้อให้ผมลบออกส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ ผมก็เลยจะขออนุญาตใช้แบบนี้เลยแล้วกันจะได้รวดเร็วนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นแรง tension จากจุด B ไปจุด D ไอ้นี่ก็เป็นแรง tension จากจุด B ไปจุด C นะครับ จากจุด B ไปจุด C ดังนั้นทุกท่านก็รู้แล้วล่ะครับว่าเราคงต้องเขียน force vector แน่ๆ ไอ้ force vector ที่ผมกำลังกล่าวถึงมันเกิดจากนะครับขนาดของแรงคูณกับ unit vector จากบทที่ 2 นะครับ ไอ้ unit vector ตัวนี้เกิดจากไอ้คุณหนูนะครับ position vector ส่วนด้วยขนาดของเขาไอ้ position vector ตัวนี้นะครับเกิดจากจุดปลายนะครับไปลบกับจุดต้น ดังนั้นพิกัดจุดปลายกับจุดต้นถือว่าเป็นประการสำคัญในการพิจารณา เมื่อจะเขียน force vector ของตัว B ก็เลยต้องไปพิกัดที่จุด B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จุด B อยู่ในแนวแกน Z ครับ อยู่ในแนวแกน Z ค่า Z เอ้ยค่าอยู่ในแนวแกน Y ค่า Z ค่า x มีค่าเป็น0แน่ และออกมาที่ทางที่เป็นบวกออกมาเท่าไหร่ 1 เมตร 1 เมตร ถึง B เป็น 2 เมตร เลยกลายเป็น 020 ครับ 020 ไปดูพิกัดที่จุด D ดีกว่าครับ อยู่ในระนาบที่เป็นระนาบ ZX ครับ ระนาบ ZX ค่า y เป็น 0 แน่ ค่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ออกไปในทิศทางด้านลบ ออกไปทางด้านลบมีค่าเท่ากับ 2 ขึ้นไปข้างบนมีค่าเท่ากันกับ 1 อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ดังนั้นพิกัดของจุด D เลยออกมามีค่าเท่ากับลบ2 0 บวก 1 ครับ พิจารณากันที่จุด C ครับ พิจารณากันที่จุด C ขยับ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 ไปบวก x มีค่าเท่ากับ 1 ครับ กระแซะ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 เนี่ยไปบวก z อีก 2 ครับทุกท่านครับ บวก z อีก 2 เลขกลางมาเป็น 1 ครับ 0 แล้วก็ 2 เขียน force vector ได้แล้วครับ อ่ะ อย่าลืมอีกตัวหนึ่งก็คือที่ G นะ เราบอกว่าเราสามารถตัวนี้เป็น line of action ของ G มีค่าเท่ากับ 100 คูณ 9.81 นะครับ คูณ 9.81 ไหนๆเราก็อยู่ในรูปนี้แล้วนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตเขียน force vector เลยแล้วกัน เนาะนะครับ ผมขออนุญาตเขียนตัวที่เป็น tension ก่อนนะครับ ขออนุญาตเขียนตัวที่เป็น tension ก่อน จะได้ดูสบายตานะครับ สบายตา ขออนุญาตเขียนตัวที่เป็น tension ของไอตัว F ครับ ตัว FBD FBD เกิดจากขนาดของ FBD คูณกับ position คูณกับ unit vector ซึ่งเกิดจาก position vector หารด้วยขนาดของเขา ขนาดของเขาที่ว่านะครับ ขนาดของเขาที่ว่านี้ มันก็คือครับ มันก็คือ จุดปลายลบจุดต้น จุดต้นที่จุด B จุดปลายที่จุด D มาประการแรก ตัวแรกออกมาเป็นลบ2ลบ0 i ครับ ไปบวกกับครับ0ลบ2 j ครับ แล้วก็ไปบวกอยู่กับครับ ไปบวกอยู่กับ1ลบ0แล้วก็พิกัดเป็นแกน k หารด้วยขนาดของเขาครับ ก็มีค่าเท่ากันกับครับลบ2ลบ0ยกกำลัง2อันนี้เขียนละเอียดหน่อยนะครั้งนี้นะครับ ออกมาแล้วก็อีกตัวไปเน้นในแนวแกน k ก็ยกกำลัง2เสร็จแล้วกระจายครับ จัดรูปออกมาเล็กน้อย กระจายจัดรูปมาเล็กน้อย ไอตัว FBD นี้ออกมาในพิกัดของเราเลยกลายเป็น2ส่วน3ครับ FBD I ลบกับครับ ลบกับ 2ส่วน3 FBD J ครับ และก็บวกกับครับ บวกกับ 1ส่วน3 FBD K ครับ ได้มาแล้ว 1 ตัว ตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากรู้ก็คือ F นะครับ FBC เขียนอย่างไร FBC ก็เกิดจากครับขนาดของ FBC คูณกับนะครับ unit vector ซึ่งเกิดจาก position vector หารด้วยขนาดของเขา ขออนุญาตไปกันต่อครับ ดูเห็นไหมว่าจุด นี่ครับ F จุด C อยู่ตรงนี้นะ 1 นะครับ 102 ลบกับจุด B คือ 020 เลยออกมากลายเป็น1ลบ0ในแนวทิศทางที่เป็นลักษณะ I ไปบวกอยู่กับ0ลบ2ของคุณ J แล้วก็ไปบวกอยู่กับครับ ไปบวกอยู่กับ2ลบ0พิกัดอยู่ในแนวแกน K หารด้วยขนาดของเขามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ขนาดของเขาก็มีค่าเท่ากันกับ1ลบ0ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ0ลบ2ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ2ลบ0ทั้งหมดกำลัง2พิกัดนะครับสัมประสิทธิ์หน้า i สัมประสิทธิ์หน้า j สัมประสิทธิ์หน้า k มายกกำลัง2ถอดรูทออกมาเป็นขนาด ลำเลียงออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับครับ1ส่วน3 FBC นะครับ I ไปบวกไปลบกับ2ส่วน3นะครับ FBC J นะครับ แล้วก็ไปบวกกับ2ส่วน3 FBC K ครับทุกท่านครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับตัว tension ทั้ง 2 ตัว อีกตัวหนึ่งที่เราอยากรู้จักก็คือตัว W นะ อย่าลืมเขานะครับ เราบอกว่าไอ้ตัว W ตัวนี้มันขนานกับแกน Z เมื่อขนานกับแกน Z และมีทิศชี้ดิ่งลง ขนานกับแกน Z และมีทิศชี้ดิ่งลง ตัว W เลยมีค่าเท่ากับลบครับ 100 คูณ 9.81 แล้วก็เป็น K อย่าลืมหน่วยเป็นนิวตัน นะครับ หน่วยเป็นนิวตัน เอาละนี่คือตัว W นะครับ ตัวต่อมาก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับว่าเรายังมีไอตัว FA อยู่ FA ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ FA ครับ มีค่าเท่ากับครับ AXI ครับ บวก AYJ ครับ บวก AZ นะครับ K ครับทุกท่านครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เอง เอาละครับ เอาละทุกท่านก็รู้อยู่แล้วว่าต่อไปเราคงไปเขียนโมเมนต์แน่ ผมขออนุญาตเขียนเวกเตอร์ R ไว้ก่อนเลยนะ ต่อไปเราคงต้อง take โมเมนต์แน่ จะได้เขียนไปสวยๆงามๆ โมเมนต์เกิดจาก R ไป cross กันกับแรง F ดูดิว่าเราจะไป take โมเมนต์ที่จุดไหน จุดที่สมควรแก่การ take โมเมนต์แน่ๆ นั่นก็คือที่จุด A ประเด็นที่สำคัญที่จุด A ก็คือเพราะเขามีอันโนนมากมารวมกันที่เขาทั้ง AX AY แล้วก็ AZ เลยเลือก take moment ที่จุดนี้ ถ้า take moment ที่จุดนี้ก็มีอยู่ 3 แรงละครับ ที่จะต้องก่อให้เกิดโมเมนต์เกิดขึ้น ดังนั้นถ้าเราจะหาโมเมนต์เราต้องไปหาครับสิ่งที่เรียกว่านะครับสิ่งที่เรียกว่าเวกเตอร์ R ให้ได้เวกเตอร์ R ให้ได้ ไปดูแรงที่ G ครับ ดู line of action ของเขาผ่านแนวแกน y พอดี ดังนั้น R ตัวนี้ผมเลยขออนุญาตเขียนเป็นครับ R จากจุด A ไปที่จุด G RAG มีค่าเท่ากับครับไปทาง 1 นะครับ จุดปลายลบจุดต้นนั่นแหละ แต่ A เป็นจุด 00 จุดปลายนะครับ จุดปลายจุดนี้นะครับ line of action ของจุด G ผ่านพอดีเนี่ยนะครับ มันก็คือ 1 เลขกลายเป็นนะครับ เลขกลายเป็น 1J นะครับ หน่วยเป็นเมตร ตัวต่อมาก็คือ R ครับ เวกเตอร์ R แต่เป็น RAB เพราะว่าไอ้จุดจุดนี้มันก็ลากจากจุดหมุนไปถึง line of action ของตัว tension มีอยู่ 2 ตัวที่เป็นแรง tension อยู่ตรงนี้ แต่ว่า R สามารถใช้ R เดียวได้ คือ RAB มีค่าเท่ากับ 2J เมตรครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้ต่อไปก็เป็นวิธีการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณ ไม่มีอะไรมากแล้วครับทุกท่านครับ ถ้าเกิดสมดุลจริงๆซิกมา F ต้องมีค่าเท่ากันกับ 0 ครับ ถ้าเกิดเขาเกิดความสมดุลจริงๆซิกมา F ต้องมีค่าเท่ากันกับ 0 นั่นหมายความว่า FA ครับบวกกันกับ FBD ครับบวกกันกับ FBC ครับบวกกันกับ W ต้องมีค่าเท่ากันกับ 0 คนไหนจะเขียนกระจายก่อนก็ได้นะครับ แต่คนไหนไม่เขียนกระจายนะครับ ก็ไปกันเลยนะครับ ไปดูตัว i ครับ หรือว่า sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 ตัวไหนบ้างที่มีตัว i ถ้าเกิดสมดุลจริงๆ sigma f ต้องมีค่าเท่ากับ 0เอาละครับ ไปดูครับว่ามีตัวไหนบ้าง คุณหนูจ๋าคุณหนูจ๋าครับ ไปเช็คกันดีกว่าครับ ก็มีทั้ง FBD ครับ มีทั้ง FBD ครับ มีทั้ง FBC ครับ และก็อย่าลืมว่ามีทั้งตัว FA เลยสามารถเขียนออกมาได้ละครับว่า ออกมาเป็น AX ครับ ออกมาเป็น AX เป็น AX ครับ เป็น AX ลบกับ2ส่วน3 F กับ2ส่วน3 FBD บวก1ส่วน3 FBC มีค่าเท่ากันกับ 0 ได้ออกมาแล้ว 1 สมการ สมการตัวต่อมานะครับ สมการตัวต่อมา ขออนุญาตขยับออกไปสักเล็กน้อยไปทางด้าน y ซิกมา f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 คุณไหนมี j คุณไหนมี j นะครับ เอาเข้ามาสิ มี FBD นะครับ มี FBC นะครับมี FBC แล้วก็มี AY เลยเขียนออกมาครับว่าได้เป็น AY ครับ ได้เป็น AY แล้วก็ไปลบกับ2ส่วน3ครับ2ส่วน3 FBD ลบกับ2ส่วน3 FBC มีค่าเท่ากันกับ 0 อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งก็คงเป็นตัวซิกมาครับ เป็นตัว sigma F sub นะครับไอตัว sigma Z มีค่าเท่ากันกับ 0อ่ะตัว K นะ ตัว K ของเรา sigma F sub แกน Z มีค่าเท่ากันกับ 0 มีตัวไหนบ้าง เอาละครับ แยกคิดให้ดีนะครับ1ส่วน3 FBC 2ส่วน1ส่วน3 FBD 2ส่วน3 FBC แล้วก็มี AZ และก็อย่าลืมคุณหนูน้ำหนักด้วย ครบแล้วครับ ครบแล้ว ได้ออกมาเป็นครับว่ามี AZ นะครับ บวก1ส่วน3 FBD ครับ บวกครับ2ส่วน3 FBC ลบกับครับ 981 มีค่าเท่ากันกับ 0 เอา 100 คูณ 98อาจคูณ 9.81 นะครับทุกท่าน นี่ออกมาแล้วได้ 3 สมการ ได้ 3 สมการครับ ได้ 3 สมการ เอาละครับ ได้ 3 สมการ แต่มันก็คงไม่สามารถแก้คำตอบได้เนื่องจากเรามีอยู่ 5 ตัวแปร เลยต้องมีอีกสมการหนึ่งนะครับ เอามาช่วยในการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับสำหรับตัวนี้ เราก็เลยบอกว่า ดังนั้นอีกสมการหนึ่งผมขออาราธนาเรียนเชิญนะครับ สมการของโมเมนต์ซึ่งเรารู้แล้วนะครับ ซึ่งเรารู้แล้วจากคำตอบของเรา ไอ้ซิกมาโมเมนต์นะครับ รอบจุด A มีค่าเท่ากันกับ 0 เหตุผลที่เราเลือกจุด A เพราะ unknown นะครับ line of action ไปรวมที่จุด A มากที่สุด โอเคครับ ออกมาเลยมีค่าเท่ากับ R ครับ RAB ไป cross กันอยู่กับแรง F นะครับ ซึ่งคนไหนจะแยกคิดก็ได้นะ คุณสมบัติของ cross vector เราแยกคิดก็ได้ เราเป็น RAB cross FBD ทีหนึ่ง หรือว่าไป cross แล้วก็ไปบวก cross กับ FBC อีกทีหนึ่งก็ได้ หรือจะใช้รูปแบบการนะครับ เอา 2 แรงนี้ไปรวมกันแล้วค่อยเอามา cross นะครับ FBD ก็ได้ เนื่องจาก R มันเป็นตัวเดียวกันนะครับ จากจุด A มาถึงจุดนี้มันเป็นตัวเดียวกัน จุดร่วม จุดร่วม และก็ไปบวกครับ ไปบวกกับ RA นะครับ RAG cross กับตัว W ต้องมีค่าเท่ากันกับ 0 ตั้งครับ ตั้ง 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 ตั้งแกนออกมา ตั้งแกนออกมา ตั้งแกนออกมาเราก็จะพบว่าผมขออนุญาตตั้งแกนออกไปในลักษณะนะครับ IJK นะครับ IJ ขออนุญาตซูมนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะมองตามได้ทัน ออกมาครับ เป็นตัวชุดแรก เป็นตัวชุดแรก I ครับ J ครับ K ครับ I J K ของคนนี้นะครับ ของคนนี้นะฟ้าบนะครับ I J K ออกมาก็บอกว่าไอ้เวกเตอร์ r มันก็มีแค่นี้แหละครับ มันมีแค่ 0 0 ครับ 0 0 และ0 2 นะครับ 2j นะ แล้วก็ออกมาเป็น 0 ไอ้ตัวแรงเอา FBC กับ FBD มารวมกันและ cross เดียว คนไหนจะแยก cross ก็ได้กันความสับสน สุดแล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่ ไอ้ตัว i ฝั่งนี้จะมีค่าเป็นออกมาเป็น1ส่วน3ครับ f นะครับ FBC ลบ2ส่วน3ครับ FBD ลบ2ส่วน3 FBD ไปกันต่อครับทุกท่านครับ ก็ยังเหลืออีกในหนึ่ง component ในแนวแกนนะครับ component ในแนวแกน y ในแนวแกน y ผมขออนุญาตดึงลบออกมาไว้ข้างนอก เลยออกมาเป็นลบครับ เนื่องจากทั้ง2ตัวนี่เป็นลบหมดเลย เลยออกมาเป็น2ส่วน3 FBD บวก2ส่วน3 FBC นะครับ เอาละนะครับ ขอขยับฟืบออกมาสักเล็กน้อยนะ อีกตัวหนึ่งก็คือ component ในตัวแกน K ครับ component แนวแกน K มีอะไรบ้างสำหรับ 2 ตัวนี้ ก็มีครับ ก็มีเป็นนะครับ component แนวแกน K ก็มีครับ2ส่วน3 FBC บวก1ส่วน3 FBD เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวแรกแผนผังตัวแรก ไม่ต้องรีบนะครับทุกท่านครับ เราจะเก็บเต็มนะครับ midterm และทุกท่านก็ใช้ในการ cross product นะครับ จะใช้เทคนิคการ cross ขึ้น cross ลงก็สุดแล้วแต่ cross ขึ้นเป็นลบหรือ cross ลงเป็นบวกไอ้บางคนสับสนนะครับ บางคนสับสนไอ้ cross ขึ้นเป็นลงเป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ย เวลาไปอยู่ในห้องสอบมันตื่นเต้นนะครับ ทุกท่านก็เขียนนะฮะ I ครับ J ฮะ K ครับเหมือนที่ทำตอนมัธยมอะฮะ ทวนเข็มมาเป็นบวก ทุกท่านก็จะเห็นว่าเห็นไหม I cross ทะแยงนะ I cross J นะครับ I cross J cross K นะครับ เราจะสังเกตว่า I J K นะครับ ออกมาก็จะออกมาเป็นบวก ดังนั้นคูณทะแยงลงเป็นบวก คูณขึ้นออกไปเป็นลบนะครับ ศูนย์เยอะน่าจะพอทำได้ น่าจะพอทำได้ ดังนั้นครับ ขออนุญาตไปตัวหนึ่ง ถ้าอันนี้ผมคนไหนพอทำได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมเอากันไว้คือเนี่ยผมชอบมีปัญหาเวลาเข้าไปอยู่ในสภาวะกดดันและลืมว่าไอ้คูณขึ้นหรือคูณลงเป็นบวกหรือเป็นลบ ลองใช้ไอ้ตัวโกงล้อตัวนี้ดูก่อนก็ได้ ชัวร์นะครับ จะได้ชัวร์ว่าอันไหนเป็นบวกเป็นลบ ไปบวกครับ ไปบวกกับตัวนี้นะครับ ไปบวกกับไอ้ตัว W นะ ไปบวกกับ W รวมกันเท่ากับ0แน่ ไปบวกกับ W คือ I ครับ J ฮะ K ครับ ออกมาก็มีแค่ง่ายๆครับ ออกมามีแค่ง่ายๆ ออกมาก็คือ 0 ครับนะครับ และตัวนี้ออกมามีค่าเท่ากันกับ 1 1 เดียวของ R นะครับ RAG ที่เพิ่งหามาได้ RAG ที่เพิ่งหามาได้ ดังนั้นออกมาก็เลยมีค่าแค่ครับ ออกมาฝั่งข้างล่างก็มีค่าแค่ I เป็น 0 J เป็น 0 เพราะน้ำหนักมีแค่ component เดียว คือลบ 981K ทุกท่านครับจะได้ออกมาอีก 2 สมการครับ คูณกันก่อนนะครับ คูณกันก่อนนะครับ ผมอาจจะไม่ได้คอมพิวเตอร์ให้ดูนะมัน 20 นาทีแล้ว ถ้าเสร็จสมการนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันมีศูนย์เยอะนะครับ มีศูนย์เยอะขนาดนี้น่าจะพอทำได้นะครับเนี่ยข้อนี้นะครับ ถ้าไม่ออกข้อสอบนะครับ ถ้าไม่เอาไปออกข้อสอบก็นะครับ ต้องเอามาส่วนใหญ่แล้วก็ใช้บรรยายในห้องนะครับ เนื่องจากเป็นข้อที่ดีฮะ cross vector ไม่ยากมากนัก เราจะได้ครับว่า component ในแนวนะครับ component จะได้ออกมาแค่ component แนวแกน i กับ component แนวแกน k เสร็จแล้วไอ้โมเมนต์ของเราเนี่ยนะครับจะได้ว่าในตัวแกน i เนี่ยซิกมาโมเมนต์นะครับของแกน x ของแกน x เนี่ยมีค่าเท่ากันกับ 4 มีค่าเท่ากันกับ 0 มีค่าเท่ากับ4ส่วน3นะครับ FB นะครับ FBC บวก2ส่วน3ครับ FBC นะครับลบ981 มีค่าเท่ากันกับ 0 น่าสนใจครับน่าสนใจ เอาละครับ FFB นะครับ FBD นะ FBD นะครับใกล้เคียงกัน ค่อยๆเช็คนะครับ ทุกท่านค่อยๆเช็คนะครับ อีกตัวหนึ่งออกมานะครับ อีกตัวหนึ่งออกมาเป็น J sigma mom s ออกมานะครับ ไม่มี component ในแนวแกน J ออกมามีแค่ตัว K นะครับ ออกมาเป็น sigma moment นะครับรอบนะครับ รอบไอ้จุดนี้รอบ Z มีค่าเท่ากันกับ 0 มีตัวไหนบ้าง ก็มีออกมาอยู่ 2 ตัวครับ คือ 4 ส่วน 3 F ครับ 4 ส่วน 3 FBD และก็ไปลบกับ 2 ส่วน 3 ครับ 2 ส่วน 3 FBC มีค่าเท่ากันกับ 0 5 สมการนะครับ แก้สมการได้แน่นอน 5 สมการ 5 ตัวแปร แก้สมการออกมาได้ เขียนแค่นี้นะครับ แล้วก็แก้สมการออกมาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Equilibrium of rigid body ใน 3 มิตินะฮะ ไม่ยาวมากไม่ยาวมาก อันนี้พูดไปด้วยแล้วก็อันนั้นไปด้วยเฉยๆนะครับที่จริงทำแป๊บเดียวเสร็จนะครับทำแป๊บเดียวเสร็จ ค่อยๆทำเป็น step step ไปครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ก็จะได้คำตอบออกมาครับทุกท่านว่า เมื่อทุกท่านเขียนคำตอบมาทุกท่านก็สรุปคำตอบว่า FBD เนี่ยเป็นแรง tension มีขนาดเท่ากับ 294 นิวตัน ไอ้คุณหนูนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ F นะครับ FBC มีขนาดเท่ากับครับ 589 นิวตันนะครับ 589 นิวตัน อีกตัวหนึ่งคือไอตัว AX มีค่าเท่ากันกับ 0 ตัว AY มีค่าเท่ากับ 589 นิวตัน นิวตันนะครับ แล้วก็มีตัว AZ คิดออกมามีค่าเท่ากับ 409.5 นะครับ 409.5 นิวตัน โอเคล่ะครับ โอเคล่ะ นี่ก็คือคำตอบของข้อนี้ครับ ก็หวังว่าทุกท่านถ้าทำเป็น step step ไป ข้อนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ สบายสบายนะครับ หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการนะครับตะลุยข้อสอบ midterm สำหรับเทอมนี้ครับ โอเคครับ หวังว่าจะช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยทำเป็นทีละ step step ไปครับ 10 คะแนน สบายสบายครับผม สบายสบายนะครับ อาจจะไม่เอา 40 ก็ได้สำหรับ midterm นะครับ ถ้ามหาลัยไหนมี 4 ข้อนะครับผม อาจจะสัก 39 นะครับผม อีก1คะแนนนะครับ เก็บไว้ เก็บไว้นะครับ กลัว final จะไม่สนุก และเจอกันในโอกาสต่อไปครับ โชคดี midterm สวัสดีครับ